เยอะเยอะเอ้ยไอ้ชายมึงอยู่สิมึงจะเล่นอะไรมึงเนี่ยเฮ้ยไอ้ชายไอ้ชายเอ้ยไอ้ชายมึงหยุดวิ่งสิไอ้ชายกูจะหล่นแล้วไอ้ชายเบาก่อนชายกูจะหล่นแล้วไอ้ชายโอ้ยชายโอ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมองหน้าหาเรื่องไอ้สัตว์เอ๊ะเอ้ยแป๊วแป๊วแป๊ว เฮ้ยมันไปไหนวะ เฮ้เฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮียหายไปไหนแล้ว เฮ้ย เฮียผมมานี่ไงกูตกใจหมดเลยเฮีย
ศักดิ์มาหาแม่มา เงี้ยมีมานี่มาลูกมาสมศักดิ์เอ้
ช่วยสักด้วยเขาว่าไว้ทำอะไรใจต้องนิ่ง คำนวณทุกองศาสิบสองนาฬิกาฟาเรนไฮต์เอื้อ เจ็บที่ไหว มึงไม่ต้องยั่วกูเลยยังไงกูเกมมึงอยู่แล้วนี่ขอกูตั้งหลักก่อนเยอะโอ้ยยังไม่น่าเลย
เพื่อนขอผ่าไปหน่อย
หลบไปโอ้ย ไอหมาเวรเอ้ยมึงก็หมาไอ้สัส เมื่อกี้เห็นอะไรเข้ามาในนี่จริงๆแน่มันหายไปไหนแล้วเนี่ยเออ หาไม่เจอจะออก แง่ออกไม่ได้ไอ้เหี้ยกูออกไม่ได้เอ้ยใครดึงกูออกไปทีสิมึงช่วยกูหน่อยมึงมัวแต่ถ่ายกูอยู่นั่นแหละเออ ออกไม่ได้เอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยหนักกว่าเดิมแล้วมั้งเนี่ยเออแง่ เฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะโอ้ย
นี่สมศักดิ์แม่ขอกระดาษทิชชู่ได้ไหม
เอ๊ะไม่ให้เว้ย
ไว้ตายตายสมน้ำหน้า
กูจะออกไปเตะขอบฟ้า ไปแล้วเออแต่เหมือนโชคชะตาจะไม่เข้าใจ เอ้ยหลบทางให้ตูบหน่อยตูบจะพังทลายแล้วย่า เออเจ็บจริงบ้า
นี่สมพงษ์
เฮ้ว่าไง
แม่ใส่ขนมไว้ในถาดนั่นนะ
เฮ้ยขนมเหรอไหนวะขนมอยู่ไหนกูหิวขนม ขนมเอ้ยเอาไม่ออกอ่ะเนี่ยโอ้แม่รอกูดิวะเออเมียจ๋าเมื่อไหร่จะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวผัวคิดถึงเมื่อให้ผัวกอดสักทีดิ เอาเฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยเออนี่มันตอนเช้าอยู่ไม่ใช่หรือไงทำไมกูมองไม่เห็นอะไรเลยวันเนี่ยเย้ยเอ้ยมนุษย์เปิดไฟกูทีกูมองไม่เห็น เอาขนมไหมตีลังกาให้ดูหน่อยย่าเอาขนมมาเฮ้ยกูไม่ให้ไอ้ควายหรอกควายสบายใจจัง
ต้องก้าวต่อไปอย่าคิดยอมแพ้ ถ้าหยุดตรงนี้ มันก็จะทำอะไรไม่สำเร็จไง
เย้ ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
ป๊อปปี้มานี่แล้ว เออไอ้นี่คือป๊อปปี้ป๊อปปี้มาหาเจ้านาย
เหมียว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  เหมียวเหมียว เหมียวเหมียวช่วยกูออกไปที
เออ นี่ก็ตอนเช้านะทำไมกูมองไม่เห็นเลยเลยวะ เออแล้วตากูบอดวะเนี่ยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยฮะ เออเออโอ้ย
โอ้ยเหี้ยเจ็บชิบหายเลยเฮ้ยทำไมกูมองไม่เห็นแล้วเนี่ยมนุษย์ช่วยกูด้วย
ขึ้นมานี่เร็ว
อ่าผมก็พยายามจะขึ้นอยู่นะแม่ว่าทำไมผมถึงกลับมาที่เดิมตลอดเลยอ่ะอ่าผมไม่เข้าใจเนี่ยเนี่ยทำไมผมถึงขึ้นไม่ได้เนี่ยผมก็เออ เห็นมีคนทำก็อยากทำมั่งจะออกไปเตะขอบฟ้าแต่เหมือนโจชะตาจะไม่เข้าใจ
เคยเอาขี้มาทิ้งในถังขยะเนี่ย
เอ้ยมึงจะหนีไปไหนเล่าไม้กูจับเดี๋ยวนี้นะหยุดสิหยุดหยุดหยุดสิเอ้ผมขอกินบ้างจีครับตอนนี้ผมหิวข้าวมากๆเลยอะครับอ่าขอกินบ้างอะเออโอ้ยเหี้ยอ่าตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห ว้ายเหี้ยเอ้ยไอหมาเวนวันนี้ไม่มีอะไรอื่นให้กินมั่งเหรอเนี่ยโอ้ยว้าย โคตรเจ็บเลย
ว้าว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 อยากเล่นดีก็
เอ้ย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  เอ้ยมึงอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยมึงจะแย่งกันทำไม มาแล้วจ้า แค่สโลชีวิตก็จะดีขึ้นได้เอ้ยระวังเยอะ โอ้ยเกือบไปแล้วเออเป็นหมาใช่ว่าจะออกกำลังกายไม่ได้นะเว้ยมึงดูกูนี่มึงดูกูนี่ดูดูเออ แล้วกูจะยังไงวะเนี่ยเอ้ยช่วยกูด้วยมึงจะบอกให้กูเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะมนุษย์เออ ติดอ่ะติดอ่ะว่าไปกูก็เริ่มสนุกละ
เมียวเหมียว เมียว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  เมียวนี่กูจริงปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย